สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พามาดูผลงานห้องใหม่อีกแล้วนะครับวันนี้ผมอยู่ที่โครงการ Life Ladprao Valley นะก็เป็นโครงการของ เอ พี Location ดีเลยอยู่ใกล้ รถไฟฟ้าสถานีห้าแยกลาดพร้าวนะครับวันนี้พามาดูหนึ่งห้องนอนนะเป็นหนึ่งห้องนอนที่ วาย บาย เพิ่งจะแต่งเสร็จเลยนะครับเป็นหนึ่งห้องนอนแบบประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า ตารางเมตรแต่ว่าเป็น layout ที่ผมว่า layout เนี้ยทาง เอ พี เขาออกแบบมาได้unique มากนะมีการแบ่ง กล่องนะฮะ one bed นะแต่แบ่งโซนออกมาได้ทั้งหมดห้าโซนเลยเดี๋ยวพามาดูกัน โซนที่หนึ่งนะครับที่ผมยืนอยู่นะฮะตอนนี้ก็จะเป็นโซน เป็นโต๊ะทานข้าว slash โต๊ะทำงานนะครับมันเป็นห้องทานข้าวกับห้องทำงานนะฮะเพราะว่าอะไรที่บอกว่าเป็นห้องอ่ะให้ดูอย่างแรกก่อน มีบานเลื่อนครับ บานเลื่อนที่สามารถจะ กั้นในห้องนี้ตัดขาดออกจากข้างนอกได้เลยนะครับมันก็จะทำให้เราสามารถทำงานประชุมอะไรที่มันมีเสียงดังเนี่ยได้จริงจังเลยนะครับแล้วก็ในห้องนี้ <coughs> สไตล์การออกแบบนะก็ตรงส่วนหนึ่งเนี่ยทำเป็นตู้เก็บของนะครับตู้เก็บของเนี่ยเราก็ทำเป็นกึ่งตู้โชว์นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าโซนตรงโต๊ะทำงานเผื่อเรามีการไลฟ์หรือเรามีการประชุมเนี่ยตรงนี้มันเป็น background ที่ดีได้นะมันก็จะวางแบบ pattern ของพวกตู้เป็นเตี้ยเป็นสูงเป็นเตี้ยเป็นสูงอะไรเงี้ยแล้วก็มีตู้เก็บของด้านล่างนะฮะก็คือพยายามใส่ฟังก์ชันเก็บของไว้นะครับส่วนโต๊ะทานข้าวนะ โต๊ะทานข้าว slash ทำงานเนี่ยก็ขนาดใหญ่เลยนะฮะนี่ก็ขนาด ประมาณเมตรสี่สิบเมตรห้าสิบนะดันเข้าไปชิดแต่ว่าโจทย์ของที่เนี่ยมันคือใช้แค่สองคนแหละคงมันเป็น one bed อ่ะไม่ได้ต้องมานั่งกันสี่ห้าห้าคนนะก็ใช้สองคนดังนั้นโต๊ะนี่ก็ยาวมากแล้วก็นั่งทำงานไปมองวิวไปได้นะครับ top โต๊ะนะครับเราก็ใช้หินอ่อน Black Forest นะครับมันก็จะเป็นลายสีดำแบบเป็นคลื่นๆนะก็จะดูสวยด้วยนะครับแล้วด้านบนเนี่ยเราก็จะมีการห้อยโคมไฟนะอย่างนี้โคมไฟก็จะเป็นโคมไฟสีทองเลยแล้วก็มีลูกสี่ลูกนะมันก็ล้อไปกับไซส์ความกว้างของโต๊ะนะก็สวยนะแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น artwork นะที่อันนี้คือผมเขียนขึ้นมานะอันนี้ผมเขียนเองนะ <laughs> นะครับก็เป็นกรอบแบบประมาณไซส์ห้าสิบคูณห้าสิบ สองกรอบมาวางด้วยกันแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีตู้โชว์นะครับก็อันนี้เป็นตู้โชว์เป็นของอีเกียแหละเอามาวางเพื่อเสริมให้มันดู balance ขึ้น นะครับแล้วก็ด้านหลังผมตรงเนี้ยห้องเนี้ยมันก็จะเป็นห้องที่มันอยู่ติดหน้าต่างนะครับก็คือมีระเบียงเปิดออกไปได้นะครับอย่างระเบียง ห้องเนี้ยมันก็เป็นระเบียงแบบ สามตอนด้วยนะก็คือมันสามารถเปิดให้ กว้างได้แบบสุดๆไปเลยนะครับ ก็จะกว้างมากๆเลยนะครับ ออกไปใช้ระเบียงด้านนอกได้นะ อย่างที่บอกมันเป็น สามสิบสี่ สามสิบห้า ตารางเมตรนะครับ ที่ผมว่าเขาวาง layout ออกมาค่อนข้างดีนะ แล้วก็ไอ้ฝั่งตรงข้ามนะ ลืมอธิบายไปตรงนี้เราก็จะมีการติด wallpaper ใช่ไหมแล้วก็มีการกุ้นเส้นดำหน่อย ห้องนี้มันจะใช้วิธีการกุ้นเส้นดำเป็นการตกแต่งนะ กุ้นเส้นไม้ดำนะ แล้วก็มีกระจก กระจกตรงนี้มันก็จะสะท้อนกับวิวด้านนอก มันก็ทำให้ห้องมันดูโปร่งดูสว่างขึ้นนะครับ โอเค ถัดมานะครับ ถัดจากห้องทำงานและนี่โซนที่หนึ่งใช่ไหม เรามาดูโซนที่สองกันบ้างนะครับ ที่นี่มีห้าโซนนะ นี่คือโซนที่สอง โซนที่สองก็คือ living room นะครับ living room ก็ ถือว่าเป็น living room ที่ได้ไซส์โอเคเลยนะ ไซส์ของ living room เนี่ย ความกว้างเนี่ยมันก็เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมเนี่ยแหละนะครับ แต่ว่าความกว้างเนี่ยเราวางโซฟาไว้ชิดผนังฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตัวตู้ทีวีเนี่ยเราก็ทำยาวนะ อย่างตู้ทีวีเนี่ยก็เป็น top หิน white วาลาคัสนะครับ แล้วก็หน้าบานเป็นไม้สีดำนะ แล้วก็เราทำให้พื้นเนี่ยมันลอยขึ้นมานิดหนึ่ง ตู้เนี่ยยาวนะ ยาวแบบสุด สุดฝั่งหนึ่งถึงสุดฝั่งหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าเราทำให้มันลอยขึ้นมาแล้วก็ซ่อนไฟเนี่ย มันก็ทำให้มันดูโปร่ง มันดูไม่ตันนะครับ อย่างเงี้ยมันจะทำให้ห้องมันดูกว้างขึ้นนะครับ ส่วนด้านหลังนะแผงทีวีนะครับ แผงทีวีเนี่ยเราก็จะใช้ไม้สีเข้มเนี่ยตกแต่งเหมือนเดิมนะครับ ก็คล้ายๆกับตรงโต๊ะทำงานนะ มันก็จะเป็นตัวกุ้นตัดให้มันมีทรงนะฮะ แล้วก็จริงๆการใช้ไม้เนี่ยมันเป็นการทำให้ประหยัด cost ด้วยนะ คือเราไม่ได้ต้องบิวทั้งหมดเลยเรา แค่ให้ช่างเอาไม้มาติดสี่เส้นเนี่ยมันก็ดูดีแล้ว แล้วก็ตรงนี้เราใช้วอลเปเปอร์อีกลายหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็วางคอนเซปต์ให้เจ้าของมาช่วยเลือกนะ เขาก็เลือกเป็นวอลเปเปอร์ที่เป็นลาย pattern หน่อย นะครับ ห้องมันจะได้ดู มีจุด focal point มากขึ้น มีจุดเด่นมากขึ้นนะครับ ก็สวยดี แล้วก็อย่างโซฟานะ โซฟาเนี่ยโจทย์ของห้องเนี่ยตะกี้ลืมเล่า เอ่อ ลูกค้าเขาอยากได้อะไรที่มันเป็นหนังๆหน่อย มันจะได้ไม่อมฝุ่น นะครับ อย่างเก้าอี้ตะกี้ เก้าอี้ที่ที่เราใช้นะ เก้าอี้ก็จะเป็นเก้าอี้ที่เป็นหนังนะครับ อย่างตัวนี้โซฟาก็เป็นหนังด้วยนะฮะ แต่ว่าแทนที่เราจะเลือกโซฟาที่มันดูธรรมดาใช่ไหม เราก็อันนี้เป็นสั่งทำนะฮะ ก็ก็เลือกหนังให้มันเป็น two-tone นะครับ อย่างตรงเนี้ยมันจะมีหนัง สีครีมนะครับ สีเบจ แล้วก็มีหนังที่มันเป็นสีน้ำตาลมากขึ้นนะครับ มันพอเป็น two-tone มันก็ดูสวยนะครับ แล้วก็โซฟาเนี่ยด้วยความที่ห้องเนี่ยมันเป็นทางเดินเยอะนะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตมันเป็นทางเดินผ่านไปห้องครัวไปห้องนอนเนี่ย โซฟาเนี่ยเราก็พยายามเลือกให้มันเก็บแขนนิดนึง คือแขนมันไม่ได้ใหญ่เห็นไหมทรงโซฟาเนี่ย พอแขนมันไม่ได้ใหญ่เนี่ยมันก็เปิดให้มันมีพื้นที่นั่งที่มันเยอะขึ้นนะครับ ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะที่ที่อยากจะทำให้โซฟาที่ขนาดมันไม่ได้กว้างเนี่ยอันนี้มันประมาณ เมตรแปดสิบเนี่ยให้มัน นั่งได้เป็น three seat นั่งได้แบบจริงจังขึ้นนะครับ แล้วก็โซนนี้อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกก็คือมันสามารถจะกั้นได้นะฮะ อย่างนี้ก็คือ มีบานเลื่อนกั้นตรงนี้ มีบานเลื่อนกั้นตรงนี้ แล้วก็มีบานเลื่อนกั้นตรงครัวนะฮะ ก็จะทำให้กล่องที่สองของเรานะฮะ ซึ่งเป็นกล่อง living room เนี่ย มันมีความเป็นสัดส่วนมากขึ้นนะครับ ถัดมานะครับ เป็นโซนที่ สามนะครับ โซนที่สามก็คือโซนครัวนะ อย่างครัวตรงนี้ มันก็คือจะเป็นทางเข้าห้องนะครับ นี่เป็นประตูทางเข้าห้องนะ เข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอครัวเลยนะครับ มันก็จะเป็นครัวที่มีขนาดที่แบบว่ากำลังดีนะ คือความกว้างของครัวคือทำครัวได้แบบจริงจัง มีที่วางของเยอะแยะเลย นะครับ แล้วก็พวกบานเก็บของอะไรพวกนี้ก็คือ เอ พี เขาให้มานะครับ ส่วนที่ผมทำไม่มีอะไรแค่เพิ่มตรงรูป welcome ตรงนี้นิดนึงนะ ให้มันเข้ามาแล้วมันดูแบบ มันมีสีสันขึ้นนะฮะ มันมีความอบอุ่นขึ้นนะ เข้ามาแล้วมันมีความสดชื่นขึ้นนะฮะ แล้วก็ครัวที่อยากให้ดูก็คือเรื่องของครัวปิดนะ อย่างที่บอกว่าเขากั้นได้อีก section หนึ่งก็คือ section ของครัวนะ ครัวปิดก็เป็นจุดเด่นนะครับ ทำครัวได้จริงจัง นะครับ แล้วก็แทนที่พื้นที่ทางเดินตรงนี้มันจะเป็น waste space ใช่ไหม มันก็เป็นทางเดินที่ทำให้ เหมือนมันเป็น cooking area ไปด้วยนะครับ ก็โอเคเลย ถัดมาอีกโซนหนึ่งโซนที่สี่นะฮะ ห้องน้ำเดี๋ยวเข้าไปดูกัน สำหรับห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็เป็น standard ห้องน้ำของทาง เอ พี เลยนะ เป็นห้องน้ำสำเร็จรูปที่มันจะยกพื้นขึ้นมานิดนึง นะครับ แล้วก็ก็จะมีส่วนของ shower นะ ส่วน shower ก็ผมถือว่าไซส์ขนาดก็ไม่ได้เบียดนะครับ แล้วก็มีกระจกนิรภัยมาให้นะฮะ แล้วก็มีอ่างล้างมือ มีกระจกบานใหญ่ มีโถสุขภัณฑ์ นะก็ค่อนข้างพร้อมนะครับ ก็เป็นห้องน้ำที่ใช้งานได้จริงนะ ก็พาไปดูโซนถัดไปนะครับ โซนถัดไปก็คือห้องนอนละนะครับ เราเดินผ่าน ในกล่อง living room มาแล้วนะครับ ทีนี้เราเดินผ่านมา ที่กล่องสุดท้ายนะครับ กล่องที่ห้านะฮะ ก็คือห้องนอนนะ อย่างห้องนอนเนี่ยเขาก็จะวาง ใช้บานเลื่อนนะครับในนะนี่ก็จะเป็นบานเลื่อนสามตอนนะครับ ที่ เป็นบานเลื่อนสามตอนที่ค่อนข้างกว้างนะ แล้วก็ให้ความสูงแบบจากพื้นถึงฝ้าเลยนะครับ ก็ ปิดปุ๊บในห้องมันก็จะเงียบสงบขึ้นนะครับ ในส่วนของการตกแต่งนะ เราก็วางตู้เสื้อผ้านะ อย่างนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้าที่มีเป็นบานเลื่อนนะครับ ก็จะมีการเก็บของได้เยอะนะครับ เป็นบานเลื่อนก็ประหยัดพื้นที่มันไม่ต้องเปิดมาชนโน่นชนนี่นะครับ แล้วเราก็มีในส่วนของลิ้นชักให้ลูกค้านะครับ มีลิ้นชักให้ นะ แล้วก็ ตู้ด้านบนก็ยังเก็บของได้นะ แล้วก็ทำ built-in ก็ทำสุดไปถึงฝ้าเลยนะครับ ด้านบนก็ใส่พวกกระเป๋าเดินทางอะไรอย่างนี้ได้นะ แล้วก็ในส่วนของหัวเตียงนะ อย่างนั้นเนี้ย เอ่อเราวางเตียงห้าฟุตนะครับ ตรงนี้วางเตียงห้าฟุตเนี่ยก็ทำหัวเตียงนะครับ หัวเตียงก็ทำเป็น skirt นะครับ แล้วก็ผนังเนี่ยเราก็กรุไม้สีเข้มเหมือนกัน แล้วก็วิ่งสองเส้นคล้ายๆกัน แล้วก็ทำไอตัว โคมไฟนะนี้อาจจะเน้นเรื่องของโคมไฟนิดหนึ่งก็คือผนังอ่ะให้มันโล่งๆนะครับ ไม่ได้บิ้วแต่ว่าเราไปลงจ่ายเงินเรื่องของโคมไฟตกแต่งหัวเตียงอะไรเงี้ย แล้วก็พวกไฟซ่อนจาก skirt เราก็ทำขึ้นมาด้วย แล้วก็ไฟมันก็จะมีไฟสองทางนะครับ ก็คือ สมมุติมีคนนอนฝั่งนี้ผมก็แอบซ่อนสวิตช์ตรงนี้ให้ ถึงแม้มันจะไม่มีหัวเตียงนะ แต่ผมก็แอบซ่อนสวิตช์ให้เผื่อใครจะชาร์จมือถืออะไรก็เอามือถือมาวางบน skirt แล้วก็เสียบปลั๊กตรงนี้ก็ได้ นะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นโต๊ะข้างเตียง บวกกับเป็น lamp stand ด้วยนะ ก็คือเนื่องจากว่าพื้นที่มันไม่เยอะแหละ ก็พยายามวางเฟอร์นิเจอร์อะไรที่วางแล้วมัน fit in กับพื้นที่ได้นะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ one bedroom แบบที่มันมี ห้า บล็อกนะครับ ก็เป็น layout ที่ผมว่าเขาจัดออกมาได้น่าสนใจนะ ใครจะไปคิดว่า one bedroom สามสิบสี่ สามสิบห้า ตารางเมตรเนี่ยมันจะกั้น section ออกมาได้เยอะ แล้วก็ พอมันกั้นเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะการข้อดีก็คือมันก็แบ่งฟังก์ชันได้แบบขาดจากกันเลยนะครับ จะ ตั้งทำงานตรงนี้ ตรงนู้นจะดูทีวีกันปิด ออกจากกันมันก็ไม่กวนกันนะครับ แต่ว่าในข้อเสียก็คือ การกั้นเนี่ยบางทีมันก็จะทำให้ ห้องมันดูแคบ หมายถึงว่ามันเนื่องจากว่ามันแบ่ง section เยอะ มันก็อาจจะดูแคบดูเป็นบล็อกๆนะ แต่ตรงนี้ก็ต้องมา trade กันนะผมว่าคือเขากั้นเนี่ยแล้วเขากั้นด้วยกระจกด้วยบางที privacy มันยังไม่ได้ไม่ได้สุดมากนะ มันได้เรื่องแอร์เรื่องเสียง แต่ว่าเรื่อง การมองเห็นเนี่ยมันก็ยังมองทะลุกันอยู่ ตรงนี้ก็ต้องไปมองฟังก์ชันการใช้งานนะ แต่สำหรับผมเนี่ยผมก็มองว่าห้องนี้ก็เป็นห้องที่ layout มันมีความ unique นะครับ น่าสนใจแล้วก็พอเราแต่งออกมาเนี่ยเราแต่งแต่ละ section ออกมาได้แยกขาดกันเนี่ย มันก็ดูสวยในแต่ละ section นะครับ แล้วมันก็ใช้งานได้จริงนะ คือ โดย space พื้นที่ที่เขาวางไว้มันก็ผมว่ามันใช้งานได้ดีอะนะ ก็เอาว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากให้ทาง Y Buy เข้ามาดูแลเข้ามาตกแต่งนะ ก็ contact มาได้นะ ผมขึ้นรายละเอียด contact ไว้ให้แล้วนะครับ จะเป็นห้องที่ Life จะเป็นห้องที่ Noble ไอ ดี โอ อะไรก็ว่ากันมาได้เลยนะครับ ห้องต่างๆ ทางทีม Y Buy พร้อมเข้าไปตกแต่งอยู่แล้วนะ โอเค ถ้า ประมาณนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Y Buy This Condo ด้วยกัน วันนี้ประมาณนี้ไปก่อน สวัสดีครับ